มา
มาละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟนเพจ เอฟ ซี วินหนึ่งหกแปด คาร์เซ็นเตอร์
มามามาเดี๋ยวรอ คุณไอซ์เข้ามา ไม่ต้องกังวลนะนี่นี่ก่อนมา
มา
สวัสดีค่ะ หกพันแล้วเข้ามาเลยกันมาก
อ่า เร็วมากเลยใช่ไหม
เดี๋ยวรอรอบใหม่เลยนะคะจับของขวัญ
ใช่
จับของรางวัลเลย ไม่ต้องกลัว ใช่ไหม
มา
อ่าสวัสดีค่ะเข้ามาแล้ววันนี้หนูอยู่กับรถที่ไม่น้อยมากสำหรับสายสปอร์ต เนาะ เข้ามาละคนเข้ามาละ
มาคนเข้ามาแล้วนะคะ อาร์ตอาร์ต ไม่มีคนถือไง
อ๋อไม่เป็นไรถือนะไปก่อนก็ได้
ถ่ายข้างถ่ายใครอ่ะ
ไปถ่ายก่อนไปถ่ายก่อน ไปถ่ายก่อนถือได้ถือได้ เสียงช้าข้ามมาเดี๋ยวเราพูดคุยกันก่อนแล้วเราค่อยไป
ใช่ได้เลยนะคะ
มามามา
เสียงชัดแสงชัดใช่ไหมเอ่ยนะเดี๋ยวรอถ่วงเวลาไปสักครู่หนึ่งนะคะ
ชาร์จค่ะ ได้เลยมา
แป๊บหนึ่ง
ชาร์จค่ะไม่ต้องกลัว
โอเคนะวันนี้เป็นรถสปอร์ตนะเป็นสปอร์ตคือเป็นรุ่นสปอร์ตแหละนะเป็นรุ่นเกียร์หกนะคะเกียร์หก speed นะคะราคาดีงามผ่อนเดือนละแค่หมื่นกับนิดๆนะรถรุ่นนี้ตอบโจทย์สำหรับใครเดี๋ยวเพ่ยจะพาทุกคนไปดูกันนะคะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะใกล้ที่เราจะปิดปีใหม่ไปเฉลิมฉลองนะคะส่งท้ายปีกันแล้วนะใครที่ยังไม่ได้รถนะคะหรือว่ายังลังเลใจอยู่นะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะ
อ๋อตอนนี้ก็ยังทันนะคะ
ทันทันพี่ป๋องทันนะคะ
มามามา คนนี้นำเหนือมาก
มา สวยไหมชุดอะสวยไหม
อันนี้อันนี้แวบแววแวบแววเหรอ
อะ วันนี้เอ่อนึกว่าตัวเองจะไปดิสนีย์แลนด์นะไม่ใช่นะคะมันใส่ชุดอะไรไม่ได้แล้วคุณป๋อง
กัด
ใช่นะคะต้องแบบมีกระดุมสามเมตรเผื่อกินข้าวหนึ่งกินข้าวสองกินข้าวสาม <laughs> คนเล่นนะวันนี้นะคะเรามาพร้อมกับรถทรงสปอร์ตนะเป็นรถทรงสปอร์ตสวยๆเท่ๆนะคะใส่ชุดแต่งมาแล้วเรียบร้อยเหมาะกับ เหมาะกับขึ้นเขาขึ้นดอยขึ้นเหนือลงใต้ไปอีสาน เหมาะเลยนึกถึงอะไรรู้ไหมตอนนี้เราแอบนึกถึงอะไรรู้ไหม คุณทหาร
อ่า
เหมือนมากนะแล้วก็เหมาะมากใช่เหมาะกับเดินทางนะคะตอนนี้เราก็
มันเดินทาง
อยู่ในช่วงที่ใกล้ปิดปีใหม่แล้วบางท่านคือหารถนะเอาไว้ใช้อ่า มา สวยมากเลย ขอดูรถก่อนนะวนก่อนวนรอบๆก่อนนะคะเดี๋ยวรอคนมาช่วยพี่ป๋องสักครู่หนึ่ง มา
เช็คแล้วเช็คแล้ว
อ่ะมันมันไม่ได้เหรอ
ห้าจีแล้ว ได้ได้ได้ TikTok ใช่ไหม
แป๊บหนึ่งนะได้รอรอแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ
อ่า
มา
ได้แล้ว
เน็ตได้แล้วเหรอ
ได้ไหมครับพี่ลองเช็คกล้องตัวเอง
อ่ะเดี๋ยวค่อยเช็คนะ
อ๋อชัดแล้วมา เริ่มเริ่มได้เลย
อ๋อเริ่มได้เลยนะนี่อันนี้เสียงชัดมากนะ วันนี้มุมพี่ป๋องแปลกๆนะเนี่ยได้อยู่ถือสองอันไง มุมเบ้ไปเบ้มา
มา
คุณป๋องชุดน่ารักอ่ะชุดน่ารักเนาะ
มา เข้ามาสอบถามรถได้นะคะ
สอบถามได้นะคะเดี๋ยวพ่อจะเริ่มไลฟ์แล้วนะ ไม่อ่ะโอเคป่ะไปต่อนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะเป็น Ford นะ Ranger รุ่นทรงสปอร์ตนะคะเป็นรุ่นสปอร์ตเกียร์หกเกียร์ออโต้นะคะปีใหม่ค่ะไมล์น้อยคันนี้ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น นิดๆเท่านั้นเอง
พี่ไอโฟนถามว่าเอเวอเรสต์มีไหมครับตัวไทเทเนียม
เอเวอเรสต์ตัวไทเทเนียมนะคะเดี๋ยวอันนี้อันนี้ใคร อ๋อเอเวอเรสต์ตัวไทเทเนียมมีค่ะคันนี้
มีค่ะเดี๋ยวหนูให้ดูเลยตอนนี้เรามี
มีไทเทเนียมมี Wildtrak มีหมดนะคะ
เราไม่มองไปขับสองเลย
คันนี้เป็นขับสี่นะคะเป็นไทเทเนียมพลัสขับสี่นะคะสี base tone ไปทางสีน้ำตาลเฉดสีนี้เฉดสีที่หายากนะคะเป็นเฉดสีหายากที่สุดนะเป็น bi-turbo นะคะ สองพัน ซีซีนะคะสองร้อยกว่าม้านะคะคันนี้ไมล์ เก้าหมื่น เท่านั้นนะคะคันนี้ไมล์ เก้าหมื่น เท่านั้นปียี่สิบสองนะให้ดูภายในรถลำดับเดียวค่ะ โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้มีการโหลดมา
อ่าอ่าใส่ชุดกดโหลดมาห้านิ้วค่ะ ใส่ชุดกดโหลดมาห้านิ้วค่ะ
นะ
โอเคเพื่อเปิดให้แล้วพี่ป๋องเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขออภัยด้วยวันนี้นะคะทีมงานก็เจอลูกค้าเนาะกำลัง คุยกับลูกค้ากัน
มีแถบขับสี่ไหมคะ
แคบขับสี่
โอ้โห
แคบขับสี่ถ้าจะไม่ผิดน่าจะไม่มีปะ นะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีละ
แถบขับสี่หนูไม่มีแล้ว
แคบแคบขับสี่ไม่มีแล้วนะคะแคบขับสี่ไม่มีแล้วอ่ะคันนี้ค่ะเป็นไทเทเนียมพลัสขับสี่นะคะราคาดีคันนี้เพชรบอกเลยว่าราคาดีใส่ชุดแต่งนะคะเอ่อบูทอ่าเขาเรียกว่าใส่ชุดแต่งจัดทรงลงล้อนะคะแล้วก็ใส่สตัดปรับเกลียวนะคะข้างล่างนะคะแต่ปีกนกยังเป็นไม่ใช่บูทปีกนกไฟฟ้านะคะใส่สตัดปรับเกลียวนะ
ภายใน นี่ให้ดู
มันหนูไม่ได้บิดล้ออ่ะขออภัยด้วยนะคะแต่ว่า
เห็นไหม
ใส่ชุดกดโหลดห้านิ้วค่ะชุดกดโหลดลงห้านิ้วรถสวยเลย นะรถสวยเลย่นะคะ
ใช อันนี้สวยมากที่จะเอาขับสี่หรือขับสองครับบอกได้
อันนี้ขับสี่นะคะล้อแม็กสวยเลนโซ่นะคะสวยงามมากนะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะเป็นสีน้ำตาลผู้ดีมากนะคะเซนเซอร์ถอยหลังนะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้เหรอคะล้านหนึ่งสามหนึ่งสามเก้า
อ๋อล้านหนึ่ง ล้านสองเก้าหมื่น
หรอ
ใช่ค่ะเพราะราคาเท่ากับคันสีขาวเลยจากล้านสามเก้าหมื่น
โอ้ยราคาดีแล้วนะอันนั้นอะ
ใช่ค่ะหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นค่ะ
อ่ะอันนี้หนึ่งสองเก้าปียี่สิบสองนะคะไม่เก้าหมื่นอันนี้รีบคว้าเลยนะราคานี้อ่ะพูดเลย
โอ้ ยังไม่ได้ดูช่วงล่าง
เพราะปกติโฟร์วิวจะขายอยู่ล้านสามกว่า
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้นะค่อยพับเบาะให้ดูนะคะเลขไมล์เก้าหมื่นโลค่ะรถสวยเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะไม่มีตำหนิพลิกคว่ำนะคะชนน้ำตัดต่อน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นนะคะตรวจพบตรวจเจอนะคะคืนเงินเต็มจำนวนทุกกรณีแถมค่าตกใจให้
กัน
หนึ่งแสน บาทนะ
อ่าเดี๋ยวให้ดูช่วงล่างอืม
อ่ะ ให้ดูช่องล่างหน่อยนะคะพี่ป๋องสวย สวยมากค่ะคันนี้จัดทรงลงล้อมาแล้วนะคะสำหรับสายชอบแต่งๆนะเดี๋ยวค่อยพาไปดูคันเดิมๆก็มีแต่คันเดิมคันเดิมเป็นขับขับสอง
ใช
ขับคัน่คันเดิมเป็นขับสองไม้หกหมื่นนะคะ
เป็นตัวเล็กจริง
อ่ะหรือว่าใครไหวที่ไป Wildtrak เลยไหม Wildtrak คันนี้ป้ายแดงของเพ่ปียี่สิบสี่นะป้ายแดงอยู่ที่ล้านเก้า
เลยเหรอ
นะ หรือว่าใครจะดูคันนี้ก่อนนะ
ใช่ ท่อซิ่งอ่าใช่เขาเปลี่ยนท่อมาคันนี้
ส่ง ท่อซิงใช่ใช่ท่อซิง
แต่งท่อมานิดหนึ่งคนลม
ไม่ชอบเปลี่ยนออกได้มันไม่ได้ดังเกินไปนะคันนี้ไม่ได้ดังเกินแต่งสวยแต่งหล่อค่ะไม่ได้แบบเละเทะเลอะเทอะนะเดี๋ยวค่อยให้ดู
คันนี้ขับแล้วนิ่ม
ขับแล้วนิ่ม
ก็เป็นไวแท็กตรงนี้นะคะ นี่ให้ดูข้างใน
นี่ให้ดูข้างในนะให้ดูข้างในสวยงามมาก
อืม
อ๋อโอเคค่ะพี่ป๋องไม่เป็นไรนะ
สวยมากผมชอบท่อดัง
สวยค่ะสวยมาก
แม่ให้ ผมชอบท่อดังให้แม่ยายบ่น อยากอยากเบิ้ลท่อดังให้ให้เมียหน่อย
เบิ่มเบิ่มเบิ่มอ่ะหรือว่าตัวนี้ขออีกตัวหนึ่งละกันก่อนที่เพื่อจะไปตัวสปอร์ตนะคะ
ได้
อ่าคันนี้เป็น Wildtrak นะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้าเก้า นะคะ ตีเป็น หนึ่งจุดเก้า ละกันนะ Wildtrak คันนี้ใส่ชุดแต่งมานะคะ คือเปลี่ยนกระจังหน้ามา ใครไม่ชอบสามารถเปลี่ยนกระจังหน้าเดิมได้นะ เพื่อมีของเดิมให้นะคะ อันนี้เปลี่ยนจากเจ้าของท่านเดิมค่ะ อันนี้เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้น
โอ้โห
รถสวยสีดำพร้อมกับ
เดิมๆเลย
พร้อมกับแคลรี่บอยด้านบนมาให้ รถลำดับเดียวค่ะ รถคุณผู้หญิงไม่ได้ใช้งานหนัก นะ
ไอพี่บอยแท้เลยนะคะ
Wildtrak จะได้เกียร์ สิบ speed นะคะเอ่อจริงๆแล้วอ่ะไอตัว Titanium Plus ก็ได้ สิบ speed แหละ ตัวนี้เป็น สิบ speed พี เอส นะคะ มาพร้อมกับ สองร้อย กว่าแรงม้านะ แต่เป็น Wildtrak นี่ อันนี้พับเบาะให้ดูแล้วนะคะ สวยทั้งสองคันสวยราคาดีทั้งคู่เลยนะ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งสี่กว่านะ
คุณนายคุณถามว่าเต้นอยู่เชียงใหม่สันกำแพงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่เส้นเอ่อเขาเรียกว่าถนนวงแหวนรอบสองเนาะถนนวงแหวนรอบสองเลยนะคะ
ได้แล้ว
อยู่ริมถนนนี้แหละค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Wildtrak ปียี่สิบสี่คอสอตรง พี่ป๋องขา คันนี้ปียี่สิบสี่คอสอตรง Wildtrak ก็จะหล่อจะเท่กว่า แล้วมันได้รถสีดำด้วย มามันเป็นตัว black of black เลยนะ
Black มาเลยเนี่ย Black Edition นะ
ใช่ มันตัว all black เลย ใครไหวไปตัวนี้ได้เลยนะคะ
อ่าเพราะว่าไม่น้อยวารันตียังเหลือจุกๆวารันตีแบบถึงเลยไม่ต้องกลัว
ใช่ใช่เลยใช่เลยนะคะ ยังเหลือจุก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 ดุ้งดุ้งเลยนะอ่ะ
นี่
อันนี้ มีคนอยู่ อ่ะโอเคไปต่อนะ ขออนุญาตไปขายรถ กระบะสปอร์ตได้ไหมคะ
อ่า
ขอขายสปอร์ตสีดำได้ไหมวันนี้นะคะ วันนี้คันนี้ผ่อนเดือนละหนึ่งหมื่นนิดนิดหมื่นกันนิดนิดเท่านั้นจัดเต็มฟรีดาวได้เลยไม่สองหมื่นโลแท้นะคะ มาให้ดูกันนะ
สวยมาก
ขอดูโครงสร้างก่อนพี่ป๋องนะคะคัสซีสวยนะคะแหนบเดิมนะคะ ไม่มีตำหนิ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วม ช่วงล่างไม่เป็นสนิมนะคะ
อืม
ต้องบอกก่อนว่ายิ่งถ้าอยู่ในช่วง จังหวัดไหนที่ช่วงไหนน้ำท่วมเพื่อก็จะเว้น ระยะ
ในการ
รัศมีในการซื้อรถที่นั่น
มา
อ่าบอกแบบนี้นะคะ
โอ้ แนวก็เป็นของโฟโมโก้เหรอ
ใช่ค่ะแหนบก็ต้องเป็นของโฟโมโก้คันนี้ไม่เพียงแค่ สองหมื่น โลเท่านั้น
สวยมาก
ไม่เพียงแค่สองหมื่น โลเท่านั้นสวยมากค่ะ
สวยจริงคันนี้สวยมากชอบ
นี่ สวยเลย คันนี้เกียร์หก คุณพ่อเกียร์หกกับเกียร์สิบมันต่างกันไหม ต่างอยู่แล้วนะ ต่างอยู่แล้วเกียร์หก speed นะคะ คือ เอ่อแรงม้ากับเกียร์นะคะ มันจะสัมพันธ์กันนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ได้ชอบการ change เกียร์บ่อยๆ เยอะๆ ครับผม
ว้าว
อุ่นในหม้อนะ
เตียไปไหนอ่ะ
อ่ะ ค่ะค่ะ อ๋อโอเคค่ะได้ได้ ได้ค่ะให้ดิฉันขับเองใช่ไหม อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวขับก็ได้มาพี่ป๋องปิดประตู เดี๋ยวฉันย้ายให้ไง
อ๋อ มาไปด้วยย้ายไปด้วย มา จัดไป
ไหนๆก็เดี๋ยวขับโชว์เลยนะคันนี้เกียร์หก อืมมา เกียร์หกได้ push start ได้จอ ที เอฟ ที ตรงกลางแล้วเรียบร้อยนะ ได้จอ ที เอฟ ที ตรงกลางแล้วเรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญคือราคาดีเนี่ยแหละนะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆคันนี้เลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้น นะ paddling พวงมาลัยคือเลิศมากบอกเลย paddling พวงมาลัยคือเลิศมากนะ อ่ะสวยสวยเลยแหละ อ่ะแล้วก็ภายในนะคะสวยงามกรุบเลยนะเดี๋ยวรอก่อน รอก่อน หาไปอีกเหรอ ออกได้แหละออกได้ออกได้เหลือเฟือ มา สวยเป็นคุณผู้หญิงก็ขับได้อ่ะทุกคน อ่ะ ให้ดูตรงๆหน่อยละกันนะคะอ่ะ ตัวนี้นะพี่บอกมานี่ก่อน อยากให้ดูอยากให้ดูกล้องถอย อยากให้ดูกล้องถอยมากๆเลยขนาดเป็นเกียร์หกนะ interior ภายในก็คือมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะแต่ว่าราคาต่างกับตัว Wildtrak แน่ๆนะกล้องคือชัดมากจอกลางอาจจะลดขนาดกว่า Wildtrak ลงไปนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือตัวเกียร์จะเป็นลูกตัวเกียร์ของเกียร์หก speed นะคะตัวนี้ไม่ไม่ใช่ โฟร์ wheel โฟร์ wheel จะไม่มีในเกียร์หกนะคะต้องบอกเลยว่า โฟร์ wheel จะมีในเฉพาะตัว Wildtrak นะพวงมาลัยก็เป็น paddling พวงมาลัยไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะมี paddle shift นะคะเอ้ย paddle shift ไม่มีขออภัยนะคะมีปุ่มควบคุม control ซ้ายขวานะคะแบบเต็มระบบนะอ่ะเขาจะออกอีกเหรอ มีใครจะออกอีกไหมคะอ่ะโอเคไม่มีนะแล้วก็อันเนี้ยขับง่ายนะจริงๆแล้วอะอย่างเพ่เองเนี้ย เบาะอะ สำหรับเพ่เพราะว่ามันพอดีพี่ป๋อง มันสูงพอดีอย่างเงี้ยมันคือแบบทัศนวิสัยคือดีเลิศดีจึ้งมากๆนะ อ่ะ นี่ มาดูดูหน้าจอดูหน้าจอก่อนดูหน้าจอนะขออนุญาตนะอีกรอบหนึ่ง โอ้เทียบที่เต็มระบบอ่ะหมื่นหมื่นนิดนิดคันนี้ผ่อนเดือนละหมื่นนิดนิดนะคันนี้ ไม่สองหมื่นสองหมื่นหนึ่งพันนะคะแล้วก็ตัวนี้มีชาร์จได้ทั้ง Type one และ Type two นะตัวนี้นะ แล้วมันปีใหม่แล้วด้วยทุกคนขานะคะ ปีใหม่มากปียี่สิบสองเลยไอยปีสามเลยขออภัยนะ
ใช่เป็นบีสามใหม่มาก
เป็นปีสามใหม่มากค่ะเอ่อเพื่อต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้คนมานิยมในเรื่องของตัวสปอร์ตกันค่อนข้างเยอะ เมื่อก่อนเนี่ยเพื่อขายแต่ตัว Wildtrak ก็จะมีตัวตัว Wildtrak นะพี่ป๋องเนาะ แต่พอสปอร์ตอะ
ใช่
ราคามือสองเป็นราคาที่จับต้องได้สุดๆ และที่สำคัญคือเลขไม่น้อยนะคะ พอไม่น้อยแล้วราคาจับต้องได้อะหนุ่มๆ ที่ชื่นชอบรถกระบะเกียร์ออโต้และอยากจะได้แบบราคาดีๆ ผ่อนเบาๆ อย่างคันนี้ผ่อนหมื่นต้นๆ
ใช่
ปีใหม่ด้วยนะ คือตอบโจทย์มากอ่ะเดี๋ยวเพื่อจะพาไปทัวร์ชุดแต่งสำหรับคันนี้นะคะ เพื่อจะพาไป มา เพื่อจะพาไปทัวร์ชุดแต่งนะคะอ่ะตัวนี้นะคะเบาะอ่ะขออนุญาตพูดถึงเบาะก่อน เบาะก็คือจะได้ตัวเขาเรียกว่าชิ้นหนังเบาะของตัวสปอร์ตนะคะ ก็จะมีความเรียบนะมีความเรียบนะคะ จะไม่มีการลูกเล่นอะไรที่มันเยอะเท่ากับตัว Wildtrak นะคะ เป็น push start นะคะนี่ สวยพี่ปองสวยมากเลย
สวยมาก ไม่ค่อยต่างอะไรกับตัว Wildtrak
ใช
อื่ มแต่ว่าลดลดสเปคนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังดู
ใช่ยังดีอยู่
ดู เพราะว่าดูต่างกันสปอร์ตก็จะดูอีกแบบนึง เน้นใช้งาน
เน้นใช้งานใช่
เน้นแต่งเท่
ใช่ใช่เลยนะคะอ่ะไปดูกันต่อนะอ่ะชุดแต่งตัวนี้นี่ เหล็กหมดเลยนะคะเหล็กหมดเลยมีไฟด้วยนะมีไฟด้วยสวยงามเลยนี่
มีไฟด้วย ใช้งานได้จริงนะคะไม่ใช่แต่งเล่น
ใช้งานได้จริงใช่นะคะแล้วก็ กล้องหลังกล้องหลังนี่ถูกฝังมาแล้วเรียบร้อย
ล่าง
โอ้โหโอ้โหป๋อง โอ้โหเลยแหละหนูอะนั่งได้ไหม เอ็นดูน้องป๋องมากทุกคนช่วงล่างสวยไหม บาร์โค้ดอยู่ครบสวยงามปึ้งมากปึ้งสดๆนะ สวยมากนะคะ สวยเลยนะไม่มีตำหนิเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะคันนี้คือได้พร้อมชุดแต่ง คันนี้คือ
เออชุดแต่งไม่อยากซื้อ
ได้พร้อมชุดแต่ง
ให้ไปเลยไม่ชอบแกะขายนะ
ใช่ไม่ชอบแกะขายได้นะคะ
ใช่เอาเราให้แถมพร้อมรถเลยค่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยคือส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยแกะกันละเพราะว่า
มันได้ครบอ่ะ
เออมันมันแล้วมันแพงด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ไอชุดเหล็กนี่ต้องมีห้าหมื่นอ่ะคุณป๋อง
จริงเลย
แล้วไฟเนี่ยเวลาเราไปเปิดแบบ
โอ้
ปึ้งตาแตก
แต่อย่าไปเปิดตางกลางถนนนะโดนนะ
ปึ้งตาแตกเลยนะคะคันนี้
เรื่องเราพูดบ้าง
อ่ะเดี๋ยวให้ดูเบาะหลังหน่อย
สวยมาก ตอนนี้กริบจริงในราคาแบบ
อ่าสวยมาก กริบมากกริบจริงๆแล้วก็มีแอร์กลางมาให้
ราคาราคาไม่ต้องไปถึงไวแพง สำหรับคนไม่อยากไปถึงไวแท็กนะคะ
ใช่เลย
ปลั๊กก็มีปลั๊กเอาเลยเอาปลั๊กไหน เออ
ปึ้งมากปึ้งมาก
ข้างหลังก็มีอุ้ยดีนะ
ดีมากปึ้งสุดๆนะ อ่ะ
สวยจริงสวยมาก
อ่ะสวยมากให้ดูภายในอีกรอบหนึ่ง
ติดต่อมาได้นะคะ
ติดต่อมาได้เลยนะ
ตอนนี้หนูมีอยู่สองคันต้องพูดอย่างนี้
อ่าตอนนี้หนูมีอยู่สองคันดำกับส้ม
โอ้
นะแล้วส้มมีไหนอะ
ต้มอยู่หลัง
อ๋อทำไมเขาไม่ล้างให้เราสักทีอะเธอ งงมากงงมากแม่นะ
เราถ่ายคลิปมาเนี่ย สวยสวยคู่เลยไม้นี้เหมือนกัน
สวยสวยคู่เลยใช่ใช่นะ แล้วก็ตัวนี้มีกันชนหน้ามาให้ด้วยเป็นกันชนเหล็ก
คือซื้อคันเนี่ยคุ้มเลยพูดเลย
ปึ้ง ปึ้งเชื่อไหม
อย่ามีคนมาจี้ตูดเดี๋ยวก่อน
เชื่อไหมเพื่อยืนเหยียบเนี้ยยังไม่หล่น แต่แต่ขี้เกียจทำนะ
พรีเซนเตอร์เขาก็มีติ
เออใช่มาแต่ว่าหมายถึงว่าเราอ่ะยืนขึ้นไปเหยียบ่อ่ะ
อาคุณถามว่า คุณแบงค์ถามว่ามีสปอร์ตเกียร์ธรรมดาไหมคะ
ไม่
หรือมีเกียร์ออโต้
แม่ เกียร์ธรรมดาไม่ค่อยพุ่งตรงนะป้ายแดงไม่ค่อยมีใครออกเกียร์ธรรมดาแล้วนะคะก็จะมีแต่แต่เกียร์ออโต้นะคะส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เกียร์ออโต้นะคะอ่ะ ตัวนี้นะคะส่วนใหญ่เพื่อจะมีแต่เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาน้อยมากเกียร์ธรรมดาตอนนี้จะเป็นตัวเตี้ยนะ
แนะนำให้เกียร์ออโต้เลยราคาดีมากๆราคาถูกกว่าป้ายแดง
ราคาดีนะคะ
นี่อะไรนะ
คะ
สปาได้
สปาร์ต้าสเต็ปวากอน
อ๋อน่ารัก
น่ารัก อ่า
ราคาเท่าไหร่พี่เบนที่สามคันนี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
กำหนดราคาให้เลยค่ะวารันตีศูนย์ยังอยู่ครบ เดี๋ยวดูราคาให้รอแป๊บนี้เท่าไหร่พี่ก๊อฟ
เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปด วารันตีเหลือไหมเหลือเฟือ
เหลือเยอะมากนะ
คุณอะไรเนี่ยเต็มที่ ตอบแล้วตอบแล้ว
อ่า เจ็ดหกแปดเหลือเยอะมากคันนี้ตอบโจทย์เลยใครที่กำลังหาอยู่นะคะ
ออกรถตอนนี้ทันนะ อ่า
พี่ก็ไปขายรถได้กี่คันแล้วคะเมื่อกี้
<laughs> นะฮะต้องได้สักเคสนะคะ
วันนี้ต้องได้สักสามสี่เคสเดียวไม่เอาแล้วนะ
อ่า
ระดับคุณก๊อฟอะเขาเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละฉันบอกพวกแกแล้ว ว่าอย่าหยุดเลย <laughs> อ่ะไปต่อคันนี้ใครจะดูตนโซนไหนอีกไหมนะเดี๋ยวถ้าไม่ดูเดี๋ยวพ่อจะปิดช่องนี้พี่ป๋อง
ได้
นะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับช่องนี้นะคะ Ford Ranger รุ่นสปอร์ตปียี่สิบสามเลขไมล์แค่ สองหมื่นหนึ่งพัน โล เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเพราะต้องพูดให้ครบเพราะว่าลูกค้าชอบ ชอบด่าในคลิปเนาะพี่ป๋องว่าไม่บอกราคาจริงๆอ่ะไม่ไม่ได้ไม่อยากบอกแต่ว่าบางทีอ่ะเราพูดยาวเกินไป เอ่อแบบบางช่องอ่ะเขาไม่ชอบให้เราบอกราคาแบบนี้นะคะอ่ะก็เดี๋ยวให้ลูกค้าแชทมาถามรายละเอียดได้เลยนะคะอ่ะโอเคคันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะราคาดีมากผ่อนหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะคะสวัสดีค่ะ